คือการทำงานของเราในวันนี้นะคะ <laughs> คิดถึงจังเลย
คิดถึงฉันเหรอ
ใช่ อันนี้คิดถึงจริงจริงๆอ๋อ นี่ก็ได้อะของคนนี้ก็ได้อะ
โอ้ผมยุ่งมากเลย ขอบคุณมากนะครับทุกคนวันนี้โอ้โหมากันเยอะมากเลย ขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็งานหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะทุกคน เออขอบคุณครับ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 
มาเลเซียครับ เย้ ขับเบนซ์เว้ย
เข้ามา ชาลอต ชาลอตสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ใส่ชุดนี้มากินเลย มันจะไม่กินหรอก
หนูว่ามันผู้หญิงคนนี้มันแค่ชอบผู้ชายคนนี้ เธอกังวล ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมมาร์คป้าขุนเจียเจริญครับ
และผมวินเมธวินโลภาหนึ่งขจรนะครับ
แล้ววันนี้พวกคุณอยู่ในรายการ Mark Wing Channel ครับผม
ประสาทมันด่า
เกี่ยวอะไรอะเขาวะ เกี่ยวอะไรอะเขาวะ
กอดแครอทด้วย ใส่ใส่น่ารัก เมื่อคืนนอนหนักเฮ้ย เมื่อคืนคงทำงานหนักอ๋อทำงานหนัก
นี่กลายไปแทรกกลางระหว่างเขา ไม่ได้นะ
หกบวกเก้าลบเจ็ด หกบวกเก้าลบเจ็ด
จากในโครงการดารายากไร้นะฮะวันนี้ผมได้ ของขวัญจากน้องรัก นี่
ของขวัญวันเด็ก ของวันเด็ก
ไม่ต้องนอนบนโต๊ะเรียนแล้ว
นี่ มานอนหรือมาทำงานครับ ตอบความจริงให้ประชาชนเขารับรู้
ไม่เราพักผ่อนเพื่อจะได้ทำงานอย่างเต็มที่
อ๋อ
ผมว่าผมชิคแล้วนะครับ พี่คนนี้ชิคกว่า โอ้โห